ปฏิบัติธรรมนะรู้สึกตัวไว้ไม่ใช่นั่งเพ่ง เพ่งเอาเพ่งเอาไม่ใช่ความรู้สึกตัวนะ มันคือ ความโลภ อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดี ก็ไปนั่งจ้องนั่งเพ่งเอา บางทีก็ไปดัดแปลงจิตใจตัวเอง ธรรมชาติของจิตมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราก็ไปเพ่งเอาไว้ให้มันนิ่งๆไม่ให้มันทำงาน หลวงปู่ดูลท่านสอนบอกว่า คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ หยุดคิดถึงจะรู้ แต่ก็อาศัยคิด ไม่ใช่ห้ามความคิดนะ เวลาที่ความคิดมันเกิด สิ่งที่ตามหลังมา มักจะเป็นกุศลกับอกุศลตามมา ที่คิดเรื่องนี้จิตเป็นกุศลคิดเรื่องนี้จิตเป็นอกุศล อย่างเราคิดในทางร้ายกับคนอื่นอะไร โทสะมันก็ขึ้น คิดไปในทางดีรู้สึกเป็นมิตรกับเขามีความเมตตาเขาอะไร ความเมตตาก็เกิดขึ้น เราเห็นหมาถูกรถชน ใจเราสงสาร รู้สึกมันทุกข์ ช่วยได้ก็ช่วยตัวนั้น เป็นความกรุณามันเกิดขึ้น นี่พอช่วยไม่ได้จริงๆมันถูกรถทับ มากแล้วจะตายแล้ว เราก็คิดไปว่าโอ้แย่จังเลยนะ ไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้นะใจเศร้าหมอง เศร้าหมองเป็นโทสะ คิดไปในอีกอย่างหนึ่ง สัตว์มันก็มีกรรมของมันนะ จิตก็เป็นอุเบกขา ก็เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมา เมื่อเราอย่าไปแทรกแซงจิต จิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งให้เขาคิดนึกปรุงแต่ง แต่เรารู้ทันเขา เราอย่าไปปรุงแต่งจิตซะเอง ให้รู้ทันความปรุงแต่งของจิตจิตมันปรุงของมัน ให้รู้เฉยๆเราอย่าไปปรุงแต่งจิต ร้อยละร้อยของนักปฏิบัตินั่นคือนักปรุงแต่งจิต จิตมันจะคิดไม่ให้คิด จิตมันจะปรุงชั่ว ห้ามปรุงอะไรนะ การที่เราเข้าไปแทรกแซงจิตใจตัวเองเรื่อยๆ แทนที่เราจะเห็นว่าจิตเป็นอนัตตา พอแทรกแซงเก่งๆนะ มันเกิดความหลงผิดว่าจิตเป็นอัตตา อย่างคน นั่งสมาธิ ฝึกจนชำนาญมีวสี แล้วจิต สงบลงไป ที่โลกธาตุ ดับไม่มีโลกนะ ร่างกายก็ไม่มีโลกก็ไม่มี ความคิดก็ไม่มี เหลือแต่ความนิ่งๆว่างๆสบายอยู่งั้น พอฝึกชำนาญเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ได้นานๆ ถ้าเป็นตายไปเป็นพรหมนะไม่อยู่อย่างนั้นนะเป็นกับๆเลย พวกนี้ก็จะเกิดมิจฉาทิฏฐิ ว่าจิตนี่เป็นอัตตาเป็นสิ่งที่เราบังคับได้ งั้นการที่ไปนั่งเพ่งให้จิตนิ่งสงบเงียบๆนานๆนะ ต้องระมัดระวังบางทีเกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้นได้มากมาย บางคน ทำสมาธินะได้ถึงฌานที่สี่เป็นอุเบกขาแล้ว แล้วจิตดับ ลงไป ไม่รู้สึกเหลือแต่ร่างกายนั่งตัวแข็งๆอยู่ ไม่มีจิต นะ อันนี้จิตมันเข้าฌานที่สี่นะแล้วก็มันดับ ความรู้สึกลงไปมันเป็นพรหมลูกฟัก ในขณะนั้นมีแต่ร่างกายไม่มีจิต ด้วยอำนาจของกรรมทำให้จิตนะหายไป ด้วยการเพ่งเอาไว้ พอจิตถอยออกมา จากพรหมลูกฟักกลับมามี